มา
ยินดีด้วยค่ะเย้
ครับ
เอาค่ะความรู้สึกของอ่ะ
อ่ะ
จ้ะ
ทีละคนทีละคน
ทีละคนเลย
สัปเหร่อขอน7 รางวัลเลย
สับเปร
7 รางวัลเลย
ค่ะ
เอออืม
ค่ะสำหรับหวานเปรียบ
ครับผม
ความรู้สึกของต้องเตเป็น
สะกิดเพื่อนอย่าสะกิด
ครับ
หนังมาไกลขนาดนี้เลย
เพื่อนสิ
ครับ
ดีใจ
ดีใจครับ ดีใจมากๆเลยครับไม่คิดเพราะว่า ทุกปีได้ มาแต่เข้าร่วมครับไม่เคยเข้ารอบเลย ปีนี้ก็แบบสักรางวัลก็ดีว่าแบบ
อืม
พอได้พูดขอบคุณหน่อยอย่างเงี้ยครับแต่พอได้จริงๆมัน
เออ
ไม่รู้จะพูดขอบคุณใครบ้างครับมันเยอะไปหมดเลยแล้วมัน
เมื่อกี้เราขอบคุณอย่างเดียวเลยเนาะบนเวทีเนาะ
ครับแล้วก็
ไม่ได้พูดอย่างอื่นเลย
ครับมีด่านิดหน่อยครับ
ไม่ได้ด่าพูดความจริง
ก็พูดความจริงครับ
เสนอแนะเสนอแนะ
พูดความในใจความในใจ
พูดความในใจ
เพื่อ พอมีโอกาสแล้วเลยพูดเพื่อทุกคนครับ
เอ
ครับ
อแต่เราในฐานะผู้กำกับด้วยแล้วเป็นมันในมุมนี้มันยังไงคะ7 รางวัลที่มันแบบได้มาเยอะ
7 รางวัลมันยิ่งใหญ่อะเนาะ
มันไกลเกินความคาดหมายคาดหวังของเราแค่ไหนเนี่ย
ขนาดนี้
โอ้ไกลไกลตั้งแต่เข้าชิงแล้วครับไกลไกลไม่คิดเลยครับไม่คิดเพราะว่าแบบเราเป็นคนแบบรุ่นใหม่ครับเพิ่งทำหนังเรื่องแรกด้วยแล้วก็แบบทำแบบไม่ค่อยรู้อะไรด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วพอมันประสบความสำเร็จก็
ใช่ครับ
มันก็เป็นกำลังใจในการทำหนังเรื่องต่อไปแล้วก็กดดันครับ
อืม
เป็นแรงกดดันที่ดีนะครับ
คือ
เออ
ครับ
7รางวัล7รางวัลนี้นอกจากการันตีความสำเร็จของเราแล้วเราเพื่อการันตีอะไรให้เราได้บ้าง
ก็ น่าจะ ก็จะเก่งนิดนึงแหละครับ
เออ
เราก็ต้องเก่ง
อย่าไปพูดที่ไหนนะ
มีใบ cer
ไปเวนั้นซะแล้ว
เออ
พอได้ไหมอย่าไปพูดที่ไหนนะ
ให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเอง
เก่งนิดนึงเก่งนิดนึงครับ
เหมือนมีใบ cer ใบรับรองว่าเออมีฝีมือนะ
ครับ
ใบเพชร
ใช่ใช่ครับ
เออตาต้าตาต้าล่ะตาต้าล่ะ
ครับ
อ่ะกับรางวัลนี้ค่ะนำชายโอ้โห
เออ
ถึงขั้นขาสั่นเลยนะ
แต่บอกว่าเข้าชิงมา3
ครับ
ครั้งแล้วนี่ครั้งนี้ได้แล้ว
3 ครั้งแล้วครับครั้งนี้ได้แล้วครับดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณผู้จัดด้วยนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณพี่ต้องเตแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะครับก็ ผมจะพูดกับน้องแล้วก็พี่ๆตลอดว่าแบบว่ามันคือมันทำคนเดียวสำเร็จคนเดียวไม่ได้ครับตรงนี้ครับถ้าไม่มีองค์ประกอบคือกล้องมุมกล้องบทเอ่ยการกำกับเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราผลักดันเรามาถึงตรงนี้ไม่ได้ครับต้องขอบคุณเขาครับขอบคุณพี่ก้องห้วยไร่ครับ
ครับผม
ขอบคุณ
บอกว่าจะทำการแสดงไปจนตายเลย
ครับไปจนใต้ครับไปจนใต้เลยครับชอบครับ
อันนั้น คือมันเป็นมันเริ่มแบบมีกำลังใจมากขึ้นคือโอเคเราอาจจะมีกำลังใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงๆคิดไม่ทันครับตอนพูดคือตาต้าเคยประกาศไปว่าจะเลิกเล่นไปแล้วรอบหนึ่งครับ
สิ้นคิดมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ สิ้นคิดมากๆครับคือตอนนั้นเอาตรงๆพูดตรงๆเลยว่าพอเงินหมดแล้วคิดได้ดีขึ้นเลยก็เลยแบบว่าเล่นเล่นเล่นก่อนดีกว่าแล้วพอเล่นไปปุ๊บเอ้ยประสบความสำเร็จเหลิงพอเหลิงปุ๊บเอ้ยอยากเล่นอีกเลยนะครับพอใจมึงหรือยัง
เออ เออ
<laughs>
กำลังใจกลับมา
กำลังใจกลับมาครับ
แต่บอกว่าหลังจากนี้ไม่รู้เราจะมีคิวให้เขาไหมเพราะหนังเราเยอะมาก
รับมือยังไงเพราะหลังจากนี้แบบโอ้โหงานมันจะเข้ามาเยอะไง
ถ่ายอยู่กี่เรื่องก่อนตอนเนี้ย
ใครครับ
ใครครับ
อ๋อผม
ตาต้า
อ๋อตาถ่ายอีกเรื่องหนึ่งครับ สิ้นปีนี้ของค่าย Night Age ครับ แล้วก็เฟรมฟิล์มแล้วก็จบแล้วนะครับ
แล้วเราจะมีที่เราจะมีเวลาให้สัปเหร่อภาคใหม่ไหม
ก็ต้องขอคิดดูก่อนนะครับ
ปีหน้าเขามีหนัง5เรื่องแล้วครับ
โอ้ จริงเหรอกูยังไม่รู้เลย กูยังไม่รู้เลยว่ากูมีถึง
แต่ว่านะต้องไปก็ว่างเนอะเราไม่เป็นไรตาต้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรจำก็ว่างเนาะ
ว่างครับว่าง
ว่างเสมอ
สบาย
เดี๋ยวผมเสียบแทนไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจำอันนี้เลยพอดีเลยจำมาแทนจูได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวมีใครนะครับมีใครนะพี่ไซ
จิมมี่ก็ พอแล้ว
โอ้มันจะออนไม่ได้เหรอนะเนี่ย
เอาไปปอบ้างไปปอ นำหญิงเลยลูก
เรื่องแรกก็ได้รางวัลเลย
โอ้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่า หนูก็ติดตามเวทีนี้มาตลอด แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะได้ขึ้นมารับรางวัลเองจริง ๆ ค่ะ ดีใจค่ะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ ตอนนี้
แล้วเขาประกาศชื่อนี่คือ
ตกใจไหมคะ
หูดับไหมหรือยังไง
ตกใจค่ะ เพราะว่าหนูเหมือนแบบไม่รู้ว่าชื่อหนูจริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่าจริงๆเขาก็ประกาศชื่อหนูแหละค่ะ แต่ว่าหนูแบบ เอ๊ะใช่จริงเหรอคะ แต่ว่าดีใจมากค่ะ ดีใจมากจริง
ที่สองของปีนี้
ๆ ปีนี้น่าจะรางวัลที่ 3 ค่ะ แต่ว่าก็ทุกรางวัลมีค่ามาก ๆ เหมือนกันหมดเลยค่ะ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
รู้สึกให้ความยิ่งใหญ่กับคนทำหนังแบบคนเล่นหนังอย่างเรายังไง
หนูรู้สึกว่าด้วยความคือรางวัลเนี้ยค่ะมีมานานมากๆ แล้วตัวหนูเองก็ติดตามผลรางวัลทุกปีค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกมันเหมือนเราประสบความสำเร็จในอาชีพนักแสดงเป็นหลักฐานแล้วกันค่ะ มันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากแบบมาก ๆ แต่ว่าเป็นประสบความสำเร็จในก้าวหนึ่งที่หนูได้เริ่มเข้ามาในทำงานวงการนี้ค่ะ
แล้วเราเป็นนักแสดงเป็นนางเอกแบบเจนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าเราจะมารับไม้ต่อหรือส่งต่ออะไรยังไงได้บ้างในอุตสาหกรรมของภาพยนตร์ไทยอะ
ตัวหนูเองอะค่ะเรียนภาพยนตร์ด้วยแล้วหนูก็รู้สึกว่า อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยอะค่ะเราไปได้ไกลมากๆ ทุกๆ ครั้งที่หนูทำงานหนูรู้เลยค่ะว่าทุกคนแบบเต็มที่แล้วก็ตั้งใจกับทุกๆ ผลงานของตนมาก ๆเลยแล้ว แน่นอนค่ะว่าภาพยนตร์ไทยก็คือไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนค่ะ
ขาดแค่อะไรคะต้องเต
เขาไปผู้กำกับครับ
เขากับพี่ดี
นี่เลย
เขาอุตส่าห์ลืมไปแล้ว
ไม่ขาดอะไรเนาะ
ครับ ครับอย่าตัดคลิปผมดีๆหน่อยนะครับ
พี่สายพี่สาย
เจ้าแม่
ปีนี้ก็กวาดเยอะเลยหลายเวที
ใช่ค่ะ อะไรนะคำถามคืออะไรนะ
ความรู้สึก
ช็อต
เจ้าแม่รับรางวัล
แต่มันก็ตื่นมันก็ตื่นเต้นค่ะ ยังไงมันก็ตื่นเต้นอยู่ดีถึงจะแบบ ได้รางวัลไหนเวทีไหนก็เหมือนไปรับครั้งแรกทุกครั้งค่ะทุกครั้งเลยไม่เคยรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นน้อยลงพยายามจะไม่เสียงสั่นก็เสียงสั่นทุกทีเวลาต้องพูดขอบคุณก็ยังรู้สึกขอบคุณอยู่มากๆเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะใจทำงานมาปีนี้เป็นปีที่30แล้วอ่ะมัน
อืม เออ
ใช่
ยังไม่มีใครว่าอะไรเลยไม่มีใครว่าอะไรเลย
ค่ะก็ดังนั้นมันเลยมันเหมือนแต่ละปีที่เราเติบโตมาด้วยกันต้องบอกแบบนี้ดีกว่าค่ะในทั้งกับวงการภาพยนตร์ไทยแล้วก็ทีมงานทุกๆส่วนทุกๆภาคเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีคนที่โตกับเราแล้วก็มีน้องๆต่อถัดๆไปที่เราเห็นว่าเฮ้ย ผู้คนเหล่านี้ที่เขาเป็นกำลังเป็นพลังที่จะมาต่อแล้วก็ ทำให้คุณภาพมันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
อืมเห็นน้องๆรุ่นใหม่ที่เข้ามาเติมในแบบอุตสาหกรรมนี้แล้วพี่ทรายรู้สึกไงคะหมดห่วงหายห่วงแล้วเด็กรุ่นใหม่ก็เก่งหรือยังไง
ก็คิดว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วหลับให้สบายเถอะนะ <laughs> ยังไม่ตาย <laughs> มันดีค่ะมันดีใจเพราะว่ามันสดมัน
<laughs> อย่าเพิ่งไปสิ อืม
fresh เนี่ยมัน
อืม
fresh จะตายคือตอนเราเด็กๆเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเด็กมากๆเลยเกินกว่าที่จะแบบขึ้นมารับรางวัลอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าคนที่รับรางวัลเนี่ยก็คือเป็นรุ่นน้องรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเขามีความตั้งใจผลงานที่ดีที่มันคือเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม อืม
ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องอ่ะ
อืม
อย่างสัปเหร่ออย่างเงี้ยคือได้เงินด้วยได้กล่องด้วยมันไม่มีการแยกออกไปอีกต่อไปแล้วว่าแบบเรื่องนี้ฉันจะทำเอารางวัลอย่างเดียวเรื่องนี้จะทำเอาตังค์อย่างเดียวไม่มีทุกอย่างมัน
อืม อืม
balance เข้ามาได้หมดเพราะว่าฝีมือของ คนรุ่นถัดๆไปแล้วอ่ะ
อืม อ่ะพี่จามค่ะ
ครับครับผม
เราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับก็จริงๆต้องขอบคุณรุ่นพี่ที่นำร่องมาก่อนถ้าเราไม่มีแบบอย่างที่ดีเราก็ไม่มีต้นแบบที่เราจะเดินตามได้ดีหรือได้ถูกทางอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่ด้วยครับผม
อืม อืม มีรางวัลสีทองค่ะไม่ได้ข่าว ด้านหลังบอกรางวัลข่าวมาแล้ววันนี้มันคือเป็นกำลังใจให้เราแบบจะต่อยอดหรือไปต่อยังไงในวงการภาพยนตร์วงการแสดงบ้าง
ก็จริงๆตั้งแต่ถ่ายเพื่อนไม่สนิทเสร็จก็รู้สึกแบบหลงรักในการแสดงมากๆแล้วก็
อืม
จริงๆถ่ายจบเนี่ยผม ไปหาความรู้อะไรเพิ่มเติมเลยเพราะว่ารู้สึกว่า มันให้คุณค่ากับชีวิตผมมากๆในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ อืม
วันนี้ได้รางวัลด้วยก็ยิ่งเป็นหลักฐานให้
อืม
ย้ำไปอีกว่าสิ่งที่เราทำเต็มที่ลงไปเนี่ยมันมีคนเห็นนะแล้วก็มันมีคุณค่ากับคนที่ดูมากๆอะไรเงี้ยครับก็ไปต่อครับไปต่อ
อืม อืม
ตอบดีกว่าเงินหมดเยอะเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เงินหมดดูแย่เลยอ่ะ
เออ
ชีวิตจริงชีวิตจริงชีวิตจริง
หน้าตาต้าเลยไม่รู้เลยใครพระเอกใคร
ใช่ป่ะเนี่ยนี่ผมจริงๆเป็นพี่ชายน้องชายแท้ๆเลยนะครับเนี่ย ตามกันมาเลย
ใช่ครับคานตามจังหวะคานเขาตีนยันหน้าผมครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ เขาพลาดครับ
วันนี้ก็ยืนยันนะว่าวงการภาพยนตร์เราก็ยังเฟื่องฟูอยู่เนาะ
ครับ
อืม
ใช่ค่ะไปต่อแล้วก็คิดว่าใจว่าทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันว่ามันมีความหลากหลายขึ้นมันมีความมั่นคงขึ้นนี่ขนาดว่าทำกันเองยังไม่ค่อยมีใครดูแลก็ยังไปได้ไกลมากขนาดนี้
ครับ
อุ้ยพี่สายมาแล้วพี่สายมาแล้วพี่สายมา
ไม่ได้โยน หันไปคุย
ครับ
คุย
เสริมเร็ว
หันไปคุยว่า
คุณแม่นำร่องแล้วคุณแม่
ครับ
ความหลากหลายความอะไรอย่างเงี้ยมัน
นำร่องแล้ว
ฮะ
ก็มีมันมีมาอยู่ตลอดมีทั้งสเกลเล็กสเกลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่เราไปกันได้แล้วก็แน่นอนว่าอย่างหนึ่งที่ขอยืนยันนะคะว่าตลอด30
ครับ
ปีที่ผ่านมาทีมงานไทยเป็นหนึ่งในทีมงานภาพยนตร์ที่เก่งที่สุดเลยนะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ stunt แต่งหน้า
ค่ะ
CG อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วหนังเราอ่ะไปเมืองนอกไปอะไรกันอยู่เรื่อยๆก็คิดว่าถ้าได้รับการสนับสนุนแบบเต็มรูปแบบอ่ะ
อืม อืม ยิ่งจะไปไกลกว่านี้
มันก็จะ go beyond ไปไกลขึ้นไปอีกอย่างงี้ต้องบอกแบบนี้
เออ อย่างรูปแบบในปัจจุบันเนี่ยค่ะที่มันเป็นแบบมีทั้งแบบพาณิชย์กับแบบศิลป์ใช่ไหมคะพาณิชย์กับศิลป์ตอนนี้เหมือนมันจะไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ มันไปด้วยกันได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่า คนดูก็ดูหนังหลากหลายขึ้นคนทำก็ทำหนังหลากหลายขึ้นดังนั้นมันมีคนที่พร้อมจะดูพร้อมจะให้ความสนใจอยู่แล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะขอก็คือสำหรับคนดูนะคะยังไง
อืม
Box Office การได้ดูหนังในโรงหนังมันก็เป็นกำลังใจของพวกเราจริงๆเรารู้ว่าตอนนี้มันมี
อืม
stream แหละ
อืม
มันมีช่องทางอะไรอื่นๆมากมายแหละแต่ว่าการที่คุณสละเวลามาร่วมรับประสบการณ์เดียวกับที่เราได้ทำงานน่ะมันก็จะมีค่ามากๆมีความหมายกับเรามากๆเลยค่ะ
นะส่งเป็นตัวแม่เนาะ
<laughs>
ต้องเต็มมีอะไรฝากไหมฮะ
ซอฟต์พาวเวอร์
ขอบคุณอะไรไหมคะขอบคุณใครขอบคุณคนดูหรือยังไง
ครับ
เอาพูดขออนุญาตใส่แว่นก่อนพูดเลยนะ ขออนุญาตหลบสายตาก่อนครับพูดเลย
ครับ ก็ในฐานะ ผมก็อาจจะเด็กอะครับในวงการอาจจะพูดอะไรที่ไม่ดีไปบ้างครับ
อ้าว
ก็ขอโทษไว้ด้วยแต่
อืม
ที่ผมพูดมันก็คือความจริงที่
อืม
ผมได้เรียนรู้ผมได้เห็นนะครับมันคือมันถ้า มันอาจจะเป็นที่ผมมันอยู่ต่างจังหวัดด้วยผมก็เลยไม่เห็นการ support ที่มันจริงๆอย่างเงี้ยคนในเมืองอาจจะได้
อืม
support แล้วอย่างเงี้ยครับผมแค่อยากให้ มีการกระจายการ support ที่มันทั่วถึงจริงๆอะครับมัน หนังไทยมันไม่ใช่แค่ในกรุงเทพอะครับมันหนังไทยมันคือ
อืม
ทั่วประเทศจริงๆครับก็คือ
จริง
support พวกเราจริงๆครับมัน ผมก็พูดได้ครับว่าถ้าอยาก support ผมก็นี่ support จ้ำ support เนี่ยผมพูดได้หมดแต่ขอให้พูดแล้วทำครับ ขอบคุณพี่ทรายครับที่มาหารร่วม
Best support ต้องเต
ยินดีค่ะ Best Support โดยต้องเตนั่นเองค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคน
ขอบพระคุณครับ
เสิร์ชชูถ้วยรางวัลนิดนึงนะคะชูถ้วย
นะคะขอบคุณค่ะ
มองตรงค่ะมองตรงมองตรง
รางวัลชูถ้วยรางวัล มองกล้องวิดีโอเลย
ไม่ไปปอบอกครับ
ไม่ต้องอย่าไปลงใบปอ
พี่ขอโทษ
เพราะว่าข้างหน้าก็คือซอฟต์พาวเวอร์